หิวแต่ว่าไม่ได้กินเขาก็พอแต่ พอก็กินเขาก็กินเขาไม่พอแต่ นั่นเนาะ อืม อืม
กินเป็นคน ต้องมานั่งป้อนข้าวเหนียวกับตับ มาเซินขัดปลาข้าว
พอมันอ่ะพอมันน่ะแล้วก็เขาไม่มีเขาเจ้า
กินกล้วยกินกล้วยกับโดนัท
เรียกปากว่าขึ้น เออ เลี้ยงมานี่แล้วมากินมากินแล้วมามามา เลี้ยง
มามากินแล้ว เล้งมาเพ่ เกาเนาะมึงเนี่ยเนาะเกาตลอดเลย เกาตลอดเออเออเออป้นไปกินข้าวกับแม่ไปไปเพื่อแม่ป้อนข้าวกินไป
มานี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนั่ง
กินข้าวแม่ตักไป ไปเร็วไป
นั่งเร็ว
ข้าวกับตับไปไปลูกไป เบิ่งน้องกิน อืมแซ่บใหญ่แล้วเห็นมั้ย
มานั่งนี่ยับมา นั่งพี่ เร็ว อยู่ไกลโพด นี่แหละ อืม เอา อยู่อ้วน
อ้วนกินไหมอ้วน
โอ้ยเนาะอืมตั้ง มีหน้าพระองค์พระองค์เลย มือเนาะ อ่ะ สาวคน นี่มันคือสิโป่งไง
อืมอืม คำใหญ่ก็บ่กิน คำเขาต้องพอดีปาก
ปากต้องออก ปากต้องออก อ๋อคนป่อนกินไหนสู้ สู้กินน้องเลย
มีคนป้อนก็บ่กิน ขัดเพราะเขา เริ่มอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปแล้วพุ่น
ที่แบบกด
อืม เอาแม่งกินต่อปะเนี่ย